สวัสดีจ้าทุกคน เช้านี้เรามาอยู่ที่ มาทำธุระที่ศูนย์ รถไฟฟ้านะคะ เช้ามาก
แม่ตอนแรกทำ ห้องอันนี้กับห้องพัก อันนี้แยกกันเนาะ
ไม่เถอะ แบบที่นู่นอะเนาะ แบบทุกที่แต่ที่นี่ทำรวมกัน เอารถมาทำ เช็ค อะไรนะยอยพวงมาลัยเหรอ
อืม
แล้วก็เช็ดกันหนูเข้า พ่นสเปรย์กันหนู ถามเขาที่มีประกันหมาไหม ที่บ้านเยอะ หนูเข้ามาก
โทรก็ว่าเขาเลยไม่โทรมา
อ๋อปกติเขา
เขาจะโทรไป
โทรมาก่อน
เขาบอกไว้
โทรไม่ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะน่ะ เนาะ เสร็จยังอ่ะช้อนอ่ะ
ไปแล้ว
ถ้าเสร็จแล้วเอามา อือหือ
เช็คก่อนนะ
เออ คุณพ่อ
จะลองใจดู
ทุเรศ อืม เสียมารยาท ก็เลยซื้อมาม่า
กินเสร็จอาการออก
มากินรองท้องเนี่ยนะเริ่มละ แสดงว่าอย่างนี้ไส้ตรงใช่ไหม
แล้วทำไมมันอ้วนนะ
อืมไม่น่าอ้วนนะเนาะเพราะว่าเหมือนไม่มีอะไรของเสียสะสมอะ มากับคุณพ่อสองคน
ไม่กินแหนมตุ้มเหมือนแม่ ทำไม
โอเค คุณยายอยู่บ้านอุ้ย คุณยายอยู่บ้านมาส่งน้องพร้อมแล้วก็เลยมา
แพ็กเกจดีมากอะ
ได้กี่เม็ด
วันนี้ขี้แตก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยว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 ก่อน แหนม
อย่าบ่นปวดท้องแม่
อยากกิน อือหืออร่อยมาก มีพริกด้วยนิดหน่อยอ่ะ ทุกคน แหนม แต่มันออกเปรี้ยวมากเลยเนาะ แต่คือแบบ สมกับที่อยากกิน
เปรี้ยวไหม
ลองชิมอร่อย ส่งน้องพร้อมมาเข้ามา ส่งลูกที่โรงเรียน แล้วก็มาทุกคน เช้ามาก แม่จะจบตอนไหนไม่รู้เนี่ย เปรี้ยว อยู่ที่ศูนย์รถ BYD ร้านรถไฟฟ้า ร้านรถไฟฟ้านะพี่น้อง ได้ยินบ่ ได้ยินบ่จ้ะ แวะมา มาเยี่ยมมายาม แวะมาเยี่ยมมายาม เดี๋ยวจะลืมหน้ากันซะละ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัปเดต เน็ตไม่มี ว่า
อืม
ช่วงนี้ไม่ได้อัปเดต เน็ตไม่มี